พี่จ้าอ๋อพี่อ้อ คิดถึงเขาเปล่า สวัสดีค่ะ เฮ้ยพี่สลันขอบคุณค่ะ อย่าหยุดนะที่รักโอ้ยา โอ้ยา โอ้ยาไม่เตะก็ได้ใส่ ขอบคุณค่ะ ยังไม่เตะ อ่านไม่ออก ของขวัญฟรีอันเมื่อกี้ดูทุกวัน เดี๋ยวมีกี่อันวะเนี่ย ของขวัญพิเศษ มีใครชอบแมวบ้างไหมคะ ฮะสองร้อย พี่เอาไปปล่อยห้องอื่นนะ <laughs> ถ้าสองร้อยอันมาปล่อยนี่ประมาณเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น พี่ เอฟเฟกต์อย่างนั้นถ้าสองร้อยอันก็ประมาณครึ่งชั่วโมงว่ะ ครึ่งชั่วโมงอะเสร็จอะ ใจเย็นมันไม่เห็นนมโอ้โหพี่ตา พี่ตา ไม่ได้ละขายของไม่ออกกันเนี่ยเราอะ หนูขายของไม่ออกกันเนี่ย ถ้ากดอีกหนูเอาพี่เป็นผัวนะ หนูจะข่มขืนพี่แบบตึงแขนเลยอะ หนูชอบแมว <laughs> กดอีกข่มขืนนะ ข่มขืนแบบบลูทูธอะรู้จักปะ ขอบคุณครับมาทีไรพี่มนก็ห้าดาวอีคิวเรามาดึกอะเราอะ ลองมาสักหกโมงเย็นนะ เดี๋ยวมานะโอเคครับถ้างั้นต้องยิ่งส่งเลยเฮ้ยใจเย็น <laughs> ใจเย็นไหมล่ะ พี่มันต้องเกิดจากการยินยอมสิ ไม่ได้ ผมชอบอะไรนะ เออเออ เออ เฮ้ยพี่สวยน่ารักขอบคุณครับกระดิ่งดีกว่า เชื่อหนูเถอะสวยงาม โดยปกติเราจะมีอารมณ์ตอนไหนมีทุกตอนนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ไปมีอารมณ์ไปประมาณวันวันละยี่สิบห้าชั่วโมง พี่โตเกอร์สวัสดีครับเออวันหนึ่งมียี่สิบสี่นี่มียี่สิบห้า ตองมองสวัสดีครับเลมอนจ๋า คือหนูไม่ชอบชุดนี้เพราะอะไรรู้ปะ เพราะไอ้ตรงเนี้ย <laughs> ทำมาทำไมเนี่ย เป็นบักตุ้มบักใหญ่หวัดดีหวัดดีครับ ไอ้ตัง ขาดังกึกเลยอ่ะ โอ้ยเริ่มแก่แล้ว โอ้ย อีกสักหน่อยกระดูกพรุนแล้วเนี่ย bye bye นะสวัสดีครับ ส่งกระดิ่งติด top สี่ อะ ตอนเนี้ย top รวมเหรอ top รวมกระดิ่งอะนะ มันฟูฟูน่ารัก เออหนูยังซื้อชุดซันตี้ ซื้ออยู่ ใช่ เอา top หนึ่งไป เฮ้ย top หนึ่งเท่าไหร่วะ ส่งแต่กระดิ่งเหรอพี่ตารวยกันจัง ตาฮัก สวัสดีครับมะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมัน ไม่อยากจะขายของ นมอะไรนะ น่ารักขอบคุณครับ เออน่ารักอ่ะ เรามองอายุเท่าไหร่ได้ปีนี้สิบเก้าปีหน้ายี่สิบ ส่งไปหนึ่งหมื่นสามร้อยเอ้ยหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สามพี่ พี่อยากสองหมื่นปะ คือไม่มีอะไรมากอะห้องหนูแบบโชคดีมาก คือแบบ lucky เลย <laughs> ไม่เออ เออ เออ มีดีที่นมใหญ่อย่างเดียวเนี่ย ปวดหัว จำไว้เลย เออจำไว้เลย โอ้พอเหอะอันเนี้ย สวยจังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห พอเหอะเราอะ เป็นพี่ผมแค่ปีเดียว อยากเป็นผัวปะล่ะ ไม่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 จะเอาพี่ตาก่อนตอนเนี้ย ไปละเอ้ากำลังจะข่มขืนเลย <laughs> บ๊ายบายนะ ขอบคุณนะคะ ยังอยู่อีกไอชุบจอเนี่ย ไปละอาบน้ำก่อน ดูหนูไปอาบน้ำไปไม่ได้หรอ หนูจะพาอีไตอีคืนนะเนี่ย ไปละ ขอบคุณค่ะ